โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของอีเมลนะครับที่แจ้งเตือนเข้ามายังกระเป๋า Bitkub นะครับว่ามีการฝากเหรียญนะครับ BCH เข้ามานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสองห้า นะครับ BCH นะครับนี่ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตเหมือนเดิมนะครับในส่วนของแอปหา Bitcoin ฟรีนะครับมีชื่อว่า Free Bitcoin Cash นะครับก็จะอัปเดตให้ทุกสัปดาห์นะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สามสิบ มีนาคมนะครับก็มาอัปเดตการจ่ายเงินของแอปนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับก็อยู่ในแอปเรียบร้อยนะครับดูที่ด้านบนนะครับเป็นในส่วนของรายการนะครับที่ทางแอปเนี่ยได้ถอนเงินแบบออโต้ให้เรานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสองห้า BCH นะครับก็ได้ถอนออกไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการสมัครวิธีการใช้งานเนี่ยดูด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับทั้งสองแอปเลยนะครับที่ผมจะแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมไม่อยากจะพูดซ้ำนะครับว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับก็ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับในส่วนของแอปนี้ใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็ไปดูในคลิปที่หนึ่งนะครับตั้งแต่วิธีการสมัครเลยนะครับจนถึงวิธีการถอนเงินนะครับโอเคนะครับ แอปนี้นะครับผมคุณจะใช้กระเป๋าไหนก็ได้นะครับในการเก็บเหรียญนะครับผมใช้กระเป๋าไหนก็ได้เลยนะครับรับได้ทุกกระเป๋านะครับกระเป๋าไหนที่มันเก็บ BCH หรือว่า Bitcoin Cash ได้เนี่ยอ่าก็ไปสมัครไปเก็บกันได้เลยนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับผมมันมีช่องทางการทำเงินเนี่ยสามช่องทางหนึ่งนะครับก็คือการกดทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับแบบที่ผมกดไปเมื่อกี้สองนะครับก็คือการดูคลิปวิดีโอนะครับผมเนี่ยอันที่สามนะครับเป็นการดูคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะครับ สี่นะครับผมไอ้สามนะครับสามนะครับผมไม่ใช่สี่นะสามก็คือการทำแบบสอบถามหรือว่าเล่นเกมต่างๆนะครับอีกหนึ่งช่องทางหลักๆเลยนะครับก็คือการแนะนำเพื่อนเนี่ยใครจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้นะครับกดไปที่ฟันเฟืองนะครับด้านล่างนะครับผม เมื่อเรากดมาแล้วนะครับมันจะมีในส่วนของ referral นะครับด้านล่างนะครับที่เป็นกรอบสีน้ำเงินนะครับมีทั้งหมดห้าอันเนี่ยกดไปอันที่สองนะครับด้านขวามือนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีลิงก์นะครับการแนะนำเพื่อนนะครับก็สามารถ copy ลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับมันจะทำให้เราได้รับเงินเร็วขึ้นนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเพื่อนที่เราแนะนำไปนะครับผมประมาณนี้นะครับไปแนะนำกันได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการถอนนะครับนี่ก็เป็นประวัติการถอนเงินทั้งหมดเลยนะครับที่เล่นแอปนี้มานะครับผมนี่เลยนะครับครั้งล่าสุดก็อันบนสุดนะครับวันที่สามสิบเมษายนมีนาคมนะครับผมอ่าโอเคนะครับอัปเดตเรียบร้อยนะครับในส่วนของแอปนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอ่าหลักฐานการรับเงินนะครับเป็นอีเมลนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของอีเมลนะครับที่แจ้งเตือนเข้ามายังกระเป๋า Bitkub นะครับว่ามีการฝากเหรียญนะครับ BCH เข้ามานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสองห้า นะครับ BCH นะครับนี่เลย ผมได้รับอีเมลตอนนะครับตอนเที่ยงนะครับสามสิบเจ็ดนาทีนะครับผมซึ่งการรับเงินทั้งสองแอปเนี่ยมันจะเข้าไม่ตรงกันนะครับอ่า Litecoin นะครับจะเข้าก่อนนะครับผม BCH จะเข้าทีหลังนะครับนี่นะครับก็ได้รับจริงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแอปฟรี อ่าในส่วนของ Litecoin นะครับอ่าโอเคนะครับ ตรงนี้ก็ในส่วนของแอป Litecoin นะครับนี่เลยนะครับ เป็นยอดที่ผมได้รับเงินไปนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่แปดศูนย์เจ็ดห้า LTC นะครับ ก็คือ Litecoin นั่นเองนะครับ แอปนี้ก็เป็นค่ายเดียวกันกับ Free Bitcoin Cash นะครับผมค่ายเดียวกันเลยนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานกันได้ทั้งสองแอปนะครับ วิธีการเล่นก็เหมือนกันนะครับ เล่นเหมือนกันเป๊ะนะครับผม วิธีการทำเงินก็ เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ การการเล่นเนี่ยไม่ยากนะครับผมสามารถเล่นได้ฟรีนะครับ ไม่ต้องลงทุนนะครับ เล่นได้แค่ Android อ่า Android iOS นะครับ คิดว่า iOS น่าจะเล่นได้นะครับผมลองไปดาวน์โหลดดูนะครับ ในส่วนของ iOS นะ ผมก็ไม่ได้ใช้ iOS นะครับ เลยตอบให้ไม่ได้นะครับผมโอเคนะครับ เรามาดูที่รูปฟันเฟืองนะครับสำหรับใครที่อยากจะแนะนำก็กดเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Referral นะครับ ไปแนะนำเพื่อนได้นะครับผมก็ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับ ต่อไปนะครับไปดูที่ประวัติการถอนนะครับผม ประวัติการถอนเงินนะครับนี่ก็เป็นครั้งที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ครั้งแล้วนะครับในส่วนของแอป Litecoin นะครับ นะครับถอนไปทั้งหมด เจ็ด ครั้งแล้วนะครับผมต่อไปนะครับสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนก็ไปแนะนำได้นะ ผมได้บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ สำหรับการถอนเงินขั้นต่ำของแอปฟรี Litecoin นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ไลโตชิด้านบนนะครับ หนึ่งแสน นะครับผม ผมมี สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ตรงนี้ก็ได้จากการแนะนำเพื่อนด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้าแอปทั้งสองแล้วนะครับ ยังไม่ได้กรอกในส่วนของอีเมลหรือว่าลิงก์ในการรับเงินนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ มันจะเขียนคำว่า change account นะครับ กดเข้าไปนะ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ มันก็จะให้เรากรอกอีเมลนะครับ ถ้าใครใช้อีเมลไปแล้วเนี่ยก็ใส่อีเมลเหมือนเดิมได้เลย หรือว่าถ้าใส่ไม่ได้ก็เปลี่ยนอีเมลใหม่แค่นั้นเองนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับไปดูที่อีเมลนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของอีเมลนะครับ ที่ผมได้รับเข้ามานะครับ เมื่อมีการฝากเหรียญนะครับ ก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนไปยัง Bitkub นะครับเอาได้รับเงินนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ สี่แปดศูนย์เจ็ดห้า LTC นะครับ หรือว่า Litecoin นะครับ อันนี้เนี่ยผมจะได้รับตอน แปดโมงสามสิบเจ็ด นาทีนะครับ จะไวกว่า แอล ที อ่า BCH นะครับ จะไวกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูราคาในส่วนของ Bitkub กันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยกี่บาทแล้วนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของแอป Bitkub นะครับ เรามาดูในส่วนของราคาแต่ละเหรียญกันนะครับ ตอนนี้ราคาก็น่าจะขึ้นหลายเหรียญเลยนะครับ บี ที ซี นะครับก็ขึ้นไปที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ อี ที เอช ก็ขึ้นไป ห้าหมื่นหกพัน นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับขึ้นไปที่ สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ LTC นะครับก็คือ Litecoin นะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ ผมก็ตกอยู่นะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม BCH ก็ขึ้นอยู่นะครับผม หมื่นหกพัน นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยคือราคาขึ้นนะครับ เหรียญพวกนี้นะครับผมก็จะมีราคาขึ้นลงตลอดเวลานะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ราคาจะตกหรือว่าราคาจะขึ้นนะครับ ก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ ดูในกระเป๋าเราได้นะครับผม มาที่ wallet นะครับ เรามาดูยอดทั้งหมดนะครับ ที่ผมได้รับนะครับ จากแอปทั้งสองแอปนะครับผม นี่คือ BCH นะครับ ก็เป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับผม LTC นะครับ เป็นเงินอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสามเก้า บาทนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ที่ผมได้รับมานะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆเลยนะครับ